ค่ะสำหรับมาตรการของจังหวัดนครราชสีมานะคะ วิธีการปฏิบัติตัวนะคะ ต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายแพทย์นรีรัตน์พิชยคามินจะให้คำตอบกับพวกเราค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เรียนพี่น้องชาวนครราชสีมาทุกท่านนะครับ ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพื่อดูแลเรื่องสุขอนามัยของพี่น้องประชาชน และป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ อาการแรกก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทำให้โคราชเราเนี่ยซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็มีผู้ป่วยที่ยังติดเชื้อไม่มากนะฮะ ถ้าทำมาตรการนี้ได้ดีเนี่ยก็จะป้องกันได้เยอะ อันที่สองก็คือในเรื่องของการรักษาห่างระยะระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ ท่านเวลาไปไหนตอนไหนเนี่ยนะครับ ควรเว้นระยะกันประมาณสองเมตร อย่างเช่นวันนี้เป็นอย่างที่ดีครับ การเข้าคิวมารับข้าวในเรื่องในโครงการโคราชแบ่งปันนะครับ ประชาชนก็เว้นระยะห่างประมาณสองเมตร เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ สามก็คือหลีกเลี่ยงเข้าไปในชุมชนแออัดหรือสถานที่ที่คับแคบแออัดนะครับ สี่ก็คือในเรื่องของสุขอนามัยส่วนบุคคลนะครับ ต้องฝึกให้เป็นสุขนิสัยนะครับ กินของที่ร้อนนะครับ อุ่นปรุงสุกแล้ว กับเรื่องของในเรื่องของการใช้ช้อนส่วนตัวนะครับ ไม่ปะปนกับใครภาชนะส่วนตัวนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ จะเป็นแอลกอฮอล์เจลหรือว่าเข้าห้องน้ำเสร็จก็ล้างน้ำกับสบู่นะครับนะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆฝึกให้เป็นนิสัยแล้วจะติดตัวต่อไปแล้วไม่ใช่ ถ้าปฏิบัติแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ป้องกันเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ยังสามารถป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหารได้เกือบทุกโรคครับ
ค่ะก็นี่คือคำเน้นย้ำนะคะ จากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านนายแพทย์นรีรัตน์พิชยคามินนะคะว่ากินร้อนช้อนเราล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างทางสังคมค่ะ นี่คือวิธีการที่เราจะอยู่แบบ New Normal ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะคะ
ขอบพระคุณครับ